สวัสดีค่ะ JK โนมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับบ้านพร้อมที่ดิน ราคาถูกๆค่ะ แบบนี้เรียกว่าถูกและถูกมากๆด้วยนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างไปตามสภาพเพราะบ้านค่อนข้างมีอายุกันหน่อยค่ะ พร้อมกับโฉนดครุฑแดงนส.4 จเนื้อที่ 1 งาน 20 ตารางวาค่ะ อยู่หมู่ 10 ตำบลหนองหว้า อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ครัวไทยค่ะ ในราคาเพียง 690,000 บาทเท่านั้นนะคะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน ซื้อสดสามารถลดราคาได้อีก ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ราคาเงินสดคุยกับผู้ขายโดยตรงกันได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เน้นคุยติดต่อเจรจากันโดยตรงนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ใกล้เคียงมากมายค่ะทุกท่าน สิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันเลยค่ะ อยู่ใกล้สนามบินสตึก 41 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลบุรีรัมย์ 41 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรบินสัน 38 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ช้างอารีนา 45 กิโลเมตรค่ะ สนใจแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปชมพื้นที่จริงบรรยากาศจริงด้วยตนเองได้เช่นกันค่ะทุกท่าน 1 งาน 20 ตารางวาพร้อมบ้าน 1 หลังนะคะ 690,000 บาทโฉนดครุฑแดง สนใจเน้นโทรค่ะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ